โอ้ ว่าไง ฉันชื่อนิโคลัส แต่ฉันชอบให้คนเรียกว่านิกกี้มากกว่า คุณชอบพูดคำว่า ได้เสมอเลยหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่คนเราต้องพูดว่าไม่ อย่างน้อยหลังจากต้องพูดว่าใช่ซ้ำๆหลายครั้ง ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ถึงจะน่าอายมากที่ฉันต้องสารภาพสิ่งที่ฉันทำลงไปต่อหน้าพวกคุณทั้งหมดตอนนี้ก็ตาม ฉันก็ยังรู้สึกว่าฉันต้องเล่าทุกอย่างให้พวกคุณฟัง นี่คือเรื่องราวของฉัน เมื่อพ่อแม่ของฉัน ซึ่งบังเอิญทำงานที่เดียวกัน ต้องย้ายไปทำงานที่อื่น เราจึงถูกบังคับให้ย้ายไปอยู่ต่างเมือง ฉันรู้เลยว่าชีวิตของฉันจะต้องยุ่งยากมากขึ้น ฉันจะต้องจากเพื่อนรักและแฟนหนุ่มที่ชื่อนิกที่อยู่ที่นี่ ในเมืองเก่าและโรงเรียนเก่าของฉัน ใช่ ฉันรู้ นี่มันเรื่องน้ำเน่าที่ฟังกันจนเบื่อแล้ว แต่ฉันคิดว่าช่วงเวลานั้นที่เราอยู่ด้วยกัน มันมีความหมายมากจริงๆ โดยเฉพาะกับข้อเท็จจริงแสนพิเศษที่ว่าเรามีชื่อเหมือนกัน ฮ่าฮ่าเอาเถอะ ฉันต้องย้ายมา และเขายังโศกเศร้าเสียใจมาก จนกลายเป็นคนขี้หึงสุดขีด ส่งข้อความถามฉันแทบทุกฝีก้าวอยู่ตลอดเวลาว่าฉันทำอะไร ฉันกลัวการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมมากจริงๆ เพราะโรงเรียนมัธยมปลายแห่งใหม่ ฉันยังไม่มีเพื่อนและอะไรๆเลย แต่หนึ่งในเพื่อนสาวของฉันที่ชื่อว่าเจส ก็ช่วยชีวิตฉันไว้ ครั้งหนึ่ง เธอแนะนำฉันให้เพื่อนคนหนึ่งในค่ายดนตรีช่วงฤดูร้อนได้รู้จัก เขาชื่อโรเจอร์ ฉันรู้ว่าเขาอยู่ในเมืองที่ฉันจะย้ายไปเช่นกัน ฉันไม่ใช่ผู้หญิงประเภทที่จะเรียกเด็กผู้ชายด้วยชื่อจริง และขอให้พาออกไปไหนมาไหน แต่ตอนนั้นฉันใช้เวลาอย่างโดดเดี่ยว และติดขัดในเมืองใหญ่ไป2อาทิตย์แล้ว ฉันเลยต้องตัดสินใจเสี่ยงดู ฉันจะพูดยังไงดี โรเจอร์ทำให้ฉันหัวเราะตลอดเวลา และพาฉันไปที่น่าสนใจมากมาย อย่างแกลเลอรี่ศิลปะ และร้านกาแฟที่ฉันได้ลองชิมไอศครีมที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่เคยทานมา เขาอายุมากกว่าฉันนิดหน่อย และดูดีมาก ดังนั้นพอถึงจุดหนึ่ง ฉันเลยพบว่าฉันสนใจเขา หมายความว่าใช่ ฉันรู้ว่าฉันมีนิก และฉันก็ไม่ได้อยากเลิกกับเขา ระหว่างฉันและโรเจอร์ก็เป็นแค่จีบกันเฉยๆ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น จนกระทั่งเขาพาฉันไปที่งานปาร์ตี้ครั้งหนึ่ง งานนั้นเป็นงานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อนคนหนึ่งของเขา และทันทีที่เราไปถึง เขาก็เริ่มพูดจาเกินเลยกับฉัน บอกว่าเขาต้องการอะไรบางอย่าง แบบว่านั่นแหละ บางสิ่งที่จริงจังมากกว่าแค่คุยกัน ฉันเลยหนีออกไปอยู่ที่ระเบียงเพื่อสูดอากาศ และเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่โรงเรียนเดียวกับฉัน ฉันรู้ว่าเขาอายุมากกว่าฉัน1 ปี และเขาชื่ออลัน บางทีเขาอาจจำฉันไม่ได้ เพราะเขาเดินเข้ามาหา และถามฉันว่ามากับใครหรือเปล่า ฉันชี้ไปที่โรเจอร์ ซึ่งกำลังไปหาของทานเล่นมาให้เรา แต่ด้วยเหตุผลแปลกๆอะไรสักอย่าง ตอนที่อลันถามว่าฉันมีแฟนหรือยัง ฉันกลับส่ายหน้า เราคุยกันนิดนึงระหว่างงานปาร์ตี้นั้น และวันต่อมาที่โรงเรียน อยู่ๆ ฉันก็เป็นคนที่เข้าหาเขาแล้วกล่าว สวัสดี เพื่อทักทาย นี่ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะมีบางอย่างกับอลันเลยถูกไหม ก็แค่ไปดูหนังตอนค่ำที่ไม่ได้มีเรื่องโรแมนติกอะไร และการได้ไปคุยกับใครสักคนที่แตกต่างจากฉันโดยสิ้นเชิง ก็ยังน่าสนใจมาก ฉันได้รู้ว่าเขาอยู่ในวงดนตรีและเล่นเบส และยังชวนฉันไปดูการแสดงครั้งหนึ่งของเขาในสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้ เขาขับมอเตอร์ไซค์ซึ่งดูเจ๋งมากในความเห็นของฉัน แต่ในเวลาเดียวกัน เราก็มีบางอย่างที่เข้ากันได้ และดูเหมือนเขาก็สนใจในสิ่งที่ฉันพูดด้วย ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอายุหรือเพราะสภาพแวดล้อมใหม่ หรือทั้งสองอย่าง แต่ฉันพยายามจะไม่พูดถึงผู้ชายคนอื่น ขณะที่กำลังคุยกับอีกคน ถึงฉันจะไม่เคยมองว่าตัวเองกำลังนอกใจ แต่ก็ไม่อยากเสียพวกเขาทั้ง3คนไป กลายเป็นว่าการปิดบังพวกเขาทั้งหมดนี้ เป็นความท้าทายอย่างยิ่ง แต่ฉันก็ทำแบบนี้ไปได้อีกหลายเดือนเลย โรเจอร์เป็นเสมือนกูรูด้านการเข้าสังคมและศิลปะ อลันเป็นคนใจกล้า และทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ และนิกเป็นแฟนที่ดีที่คบกันมานานของฉัน ซึ่งอาจจะรู้จักฉันดีกว่าตัวเองซะอีก แล้วฉันยังคิดถึงเขา คิดถึงช่วงเวลาของเรามากจริงๆ จากนั้นปิดเทอมช่วงฤดูใบไม้ผลิมาถึง เช่นเดียวกับวันเกิดของฉัน นิกสัญญาว่าจะมาที่เมืองนี้ และใช้เวลาอยู่กับฉันหลายวัน และฉันก็ตื่นเต้นกับการมาของเขามาก ฉันป้องกันอะไรๆไว้แล้ว ด้วยการบอกโรเจอร์และอลันว่าฉันจะออกไปนอกเมือง เพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้ไม่มารบกวนนิกและฉัน แต่แล้วเขากลับยกเลิกนัดของเราในวินาทีสุดท้าย น่าเศร้าที่แม่ของเขาเกิดขาหัก และเขาต้องอยู่บ้านเพื่อช่วยเหลือแม่ นี่ทำให้ฉันโกรธขึ้นมานิดหน่อย ฉันหมายถึงแน่ล่ะว่าแม่เขาไม่ได้ตั้งใจให้ตัวเองขาหักหรอก แต่เธอก็แค่ให้ลูกชายมาหาแฟนสาวของเขาได้ไหมล่ะ โอ้พระเจ้า ฉันโกรธจัดในคืนก่อนวันเกิดของฉัน ทำให้ฉันเปลี่ยน status บน Facebook ของตนเอง เป็นอะไรทำนองว่ารู้สึกโดดเดี่ยวท่ามกลางฝูงชน และในเช้าวันต่อมา ฉันก็ตื่นขึ้น ได้ยินใครสักคนบีบแตรดังมากอยู่นอกบ้าน นั่นคือพวกเพื่อนสาวของฉัน พวกเขาเห็น status ของฉันเมื่อคืน และหลังจากพบว่านิกล้มแผนฉันหมดท่า ก็เลยตัดสินใจมาช่วยกู้วันเกิดของฉันให้ เราออกไปที่ชายหาด และวันเกิดครั้งนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนเป็นวันเกิดที่เลวร้ายที่สุดกลายเป็นวันเกิดที่ดีที่สุดในจักรวาลได้อย่างน่าอัศจรรย์ เราสนุกกันมากและว่ายน้ำกัน จากนั้นฉันจึงสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่จริงเราต้องบอกว่าเพื่อนสาวของฉันต่างหากที่เห็นก่อน พวกนั้นเริ่มหัวเราะคิกคักและขยิบตาให้เขา แต่ด้วยเหตุผลแปลกประหลาดบางอย่าง เขาจึงตัดสินใจเดินมาหาฉัน และเขาก็หล่อมากๆด้วย ฉันคิดว่าฉันอาจเกิดตกหลุมรักแต่แรกเห็นขึ้นมา หรืออย่างน้อยก็หลังจากที่มองเขารอบที่สองแล้วนะ เราใช้เวลาที่เหลือในวันนั้นด้วยกันไปกับการจับมือกอดกัน และเมื่อสาวๆเพื่อนฉันเตรียมตัวจะกลับบ้าน เขาก็จูบฉัน ฉันรู้ว่าฉันจะไม่ได้เจอเอริกอีกแล้ว บางทีนั่นคงเป็นเหตุผลที่ฉันปล่อยให้เขาจูบฉัน หรือบางทีฉันอาจคิดเอาเองว่าก็ในเมื่อนี่เป็นวันเกิดของฉัน หรือฉันก็อาจจะยังโกรธที่นิกไม่มาหาอยู่ ฉันไม่รู้เลย แน่ละพวกเพื่อนของฉันสัญญาว่าจะเก็บเรื่องจูบนี้ไว้เป็นความลับ อีกหลายสัปดาห์ผ่านไปก่อนที่นิกจะตัดสินใจเซอร์ไพรส์ฉันด้วยการมาหาฉันที่บ้าน2วัน ฉันพยายามจะแสดงให้เห็นว่าดีใจแค่ไหน แต่พูดตามตรงนะ ว่าฉันรู้สึกห่างไกลจากคำว่าดีใจไปเยอะเลย อันดับแรก ฉันต้องโทรไปยกเลิกนัดกับโรเจอร์ บอกเขาว่าฉันไม่สบาย และแน่ละฉันต้องพานิกไปเดินดูรอบๆเมือง ขณะที่ต้องหลีกเลี่ยงสถานที่ใด ๆ ที่อาจเจอโรเจอร์หรืออลันด้วย ซึ่งนั่นกลายเป็นเรื่องที่ยากมากถึงตอนนั้นเราตกลงไปหากาแฟดื่มกัน และแวะที่ร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ที่สุด และเดากันได้ไหม ฉันโชคร้ายจริงๆด้วย อลันอยู่ที่นั่นมากับพวกเพื่อนในวงดนตรีของเขา และใช่ ฉันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากแนะนำให้พวกเขารู้จักกัน โอ้ คุณน่าจะยืนอยู่ตรงนั้นด้วย จะได้รู้สึกถึงความตึงเครียดระหว่างเขาและนิกอย่างที่ฉันรู้สึก แน่นอนว่าทันทีที่นิกและฉันนั่งลงที่โต๊ะ เขาก็เริ่มกล่าวหาว่าฉันแอบคบกับอลันลับหลังเขา ฉันพยายามจะนิ่งเข้าไว้ เพราะก็อย่างที่คุณทุกคนรู้ ไม่มีอะไรระหว่างเราเลย และนั่นก็อาจทำให้ฉันกล้าพอที่จะมองตานิกขณะที่อธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่สุด ฉันก็โน้มน้าวให้นิกใจเย็นลงได้สำเร็จ แล้วจากนั้นฉันก็ไปเข้าห้องน้ำแต่นั่นแหละ ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ที่โต๊ะ และแน่นอนว่านิกต้องฉวยโอกาสนี้ไว้ ใช่ เขาพบแชทระหว่างเอริกกับฉันกับรูปของเราที่ชายหาดและทุกอย่าง ฉันยังต้องอธิบายวินาทีที่เป็นจุดแตกหักของความสัมพันธ์ของเราอีกไหม แน่นอนว่านิกต้องทิ้งฉันเลย เช่นเดียวกับอลัน ซึ่งยังคงอยู่ตรงนั้นและได้ยินทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันโกรธเสียจนบล็อกเอริกในทุกช่องทางบนโทรศัพท์ของฉัน และโรเจอร์ หลังจากนั้นเขาโทรหาฉันเพื่อถามว่าเป็นยังไงบ้าง เขาคิดว่าฉันป่วยอยู่ จำกันได้ไหม แต่ณจุดนั้นฉันโกรธผู้ชายทุกคนบนโลก โกรธเขาแล้วก็ทำตัวหยาบคาย เขาเรียกฉันว่าคนเฮงซวย และกระแทกหูไป ฉันจะพูดว่าอะไรดี ให้คิดถึงผลลัพธ์ของการกระทำคุณเสมอ และช่วยใส่ password โทรศัพท์ของคุณด้วยนะทุกคน ว่าไปแล้วนี่เป็นโชคชะตาของฉันเองที่ต้องรับบทเรียนเหล่านี้ พวกคุณเคยผ่านเหตุการณ์ทำนองนี้บ้างไหม ฉันจะรอฟังเรื่องราวของคุณในช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามล่ะ บาย